และต่อไปเลยนะคะ ไปดูที่ retweet ตรงนี้กันค่ะ retweet ตรงนี้นะคะ จะเป็นสิ่งนะคะที่เราได้ retweet ไปแล้วนะคะ จะปรากฏข้อความนะคะ ที่ มีทั้งคน retweet ไปนะคะ และข้อความที่เราได้ retweet เองค่ะ นี่นะคะ retweet by other retweet by you นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้าได้ retweet อะไรไปแล้วบ้าง เห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่ต้าได้ retweet ไปให้ follower ต้าเนี่ยทั้ง 23 คนเห็น นั่นคือตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะต้าจะไปสอนเรื่องการติดตามหรือว่าการค้นหานะคะ คนที่เราต้องการค้นนะคะ หรือต้องการติดตามนะคะ ไปคลิกที่ Find People เลยค่ะ จะเห็นว่านะคะจะมี 4 แท็บหลักตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มาแล้วค่ะ music underscore สนุก นี่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราติดตามเขานะคะ เราก็จะได้รับข่าวสารนะคะ ของสนุก .com หรือว่า Music สนุกนะคะ ก่อนใครเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งสนุกเกม สนุกฟุตบอลนะคะ สนุกสนาม สนุก Classify ค่ะแต่ต้าขอติดตาม Top Hit สนุกแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ การติดตามนะคะง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแท็บทั้ง 3 แท็บนี้นะคะ เรียงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาเมาส์ไปวางตรงนี้นะคะ จะปรากฏคำว่า follow top hit สนุกนะคะ คือการคุณเนี่ยจะติดตาม top hit สนุกไหมนะคะ สมมุติว่าถ้าต้องการติดตามนะคะ ให้กดเลยค่ะ นี่ค่ะ แสดงถึงการ following เสร็จสิ้นไปแล้ว1ลายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าโปรไฟล์เราทีหลังนะคะ จะปรากฏว่าจะมีอันดับหมายเลขขึ้นมาอีกหนึ่งลำดับค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ manage list in which top hit สนุก appear นะคะ อาจจะไปดู list ก็ได้ค่ะ เป็นการจัดการ list อย่างคร่าวๆนะคะ แต่ว่าที่สำคัญค่ะคือตรงนี้ค่ะ ให้เราลองไปกดที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ คว่ำหัวลงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการ assign นะคะ อ้างอิงถึงสนุก Top Hit นะคะ แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเลิกนะคะ ติดตามสนุก Top Hit นี้ สามารถกดอันที่ 2 ได้ค่ะ คือ unfollow Top Hit สนุกตรงนี้นะคะ หรือว่าอาจบล็อกก็ได้ค่ะคำว่า unfollow กับบล็อกนี่แตกต่างกันนะคะ unfollow คือการที่เราไม่ติดตามเขาแล้วนะคะ คือเราจะไม่ได้รับสารจากเขาอีกเลย แต่ว่าการที่บล็อกนั้นก็คือเขาไม่สามารถที่จะมองเห็นเราได้ในบน Twitter นะคะ หรือว่าการที่สมมุติว่า ไม่ต้องการข่าวสารจากเขาแล้วแบบมีการสแปมเยอะนะคะ ในกรณีที่มีคนที่ส่งสแปมมาให้เราเยอะๆนะคะ เราต้องการ report ไปที่ Twitter ก็สามารถเลือกอันที่ 4 นี้ได้ค่ะ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับแท็บแรก เดี๋ยวไปที่ Find People อีกรอบหนึ่งนะคะ ไปดูแท็บที่ 2 นะคะ Browse Interest กันค่ะ นี่นะคะ แท็บนี้นะคะเขาจะคัดกรองนี่ค่ะ Look who else is here follow the one you like อันนี้คือจะคัดกรองนะคะ ตรงอันแรก Thailand นะคะเดี๋ยวต้าลองคลิกไปนะคะ จะเป็นการรวบรวมนะคะ ประมวลผลของผู้ที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ เป็นอันดับนะคะ มาให้เราเลือกที่จะติดตามนะคะ อันนี้นะคะพันทิป .com นะคะ ก็ได้ถูกต้าติดตามไปเรียบร้อยแล้วค่ะ Marketing Oops นะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ท่านวอนะคะ ก็ถูกต้าติดตามไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะทาง Twitter อย่างนี้นะคะ Thailand Hot News ค่ะเดี๋ยวต้าขอติดตามเขานิดนึง การติดตามก็ไม่ง่ายค่ะไม่ยากค่ะ โดยการติดตามก็ไม่ยากค่ะ โดยการเอาเมาส์นะคะ ไปคลิกที่ตรงนี้ค่ะ เช่นเดิมนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือ การติดตามเรียบร้อยแล้วค่ะ เช็คถูกนะคะ list ของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง list แล้วค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆค่ะ นี่นะคะ DTAC นะคะ ไทยรัฐนี่นะคะWindows 7 นะคะ ขอ follow นิดนึง คุณพลอยนะคะ หอวังนะคะ นี่ค่ะ ลองเล่นดูกันนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเรามีสิ่งที่ชอบหรือว่าชื่นชอบส่วนตัวนะคะ อย่างเช่น อาหารแฟชั่น Family นะคะ Health สุขภาพตาไปดูเรื่อง Health นะคะ สุขภาพนะคะ เราอยากติดตามนะคะนิตยสารเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ไปดูตรงนี้ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะคัดนะคะ สุขภาพนะคะ ที่อัปเดตมาให้เราเสมอนะคะ เดี๋ยวต้าขอติดตามนิดนึงค่ะ Daily Health Tip นะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ต้าก็ขอติดตามเข้าไปนิดนึงนะคะ แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆสามารถลองเลือกตรงนี้ได้นะคะ ง่ายๆค่ะ ต่อไปเลยค่ะ แท็บที่ 3 แท็บ Find Friend ค่ะ นี่นะคะจะเป็นการ import นะคะ บุคคลที่มี Gmail นะคะ หรือ Yahoo AOL LinkedIn นะคะ สามารถ import นะคะ รายชื่อ list รายชื่อเพื่อนนะคะ มาจาก Gmail นะคะ Yahoo พวกนี้ได้เลยทีเดียวค่ะ อย่างสมมุติต้ากด Gmail ไปเมื่อกี้นะคะ ต้าก็แค่พิมพ์นะคะ Gmail ของต้าก็คือณัฐภัสสรไบรท์นะคะ ที่ต้าใช้ประจำเนาะ @gmail.com อย่างนี้นะคะ และ password ที่ต้าใช้นะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วกด Find Friend นะคะ เขาก็จะนำเพื่อนนะคะ ที่ต้ามีทั้งหมดอยู่หลายร้อยคนนะคะ เข้ามาอยู่ใน twitter ของเราโดยอัตโนมัติเลยทีเดียวค่ะ อันนี้จะเป็นอีกขั้นตอนง่ายๆนะคะ เดี๋ยวต้าขอข้ามไปเลยนะคะ invite by email นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นการเขียนอีเมลนะคะ ไปโดยเฉพาะเลย ถ้าสมมติว่าเราทราบอีเมลของผู้ที่เราต้องการที่จะติดตามแล้วนะคะ ให้เราใส่อีเมลเขาเข้าไปเลยค่ะ และกด invite แค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ เป็นขั้นตอนนะคะ การหา ง่ายๆบน twitter กันค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้ว พบกันใหม่นะคะสำหรับการสอนนะคะ การ Search ใน twitter นะคะ ขั้น Advanced กันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ